สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำกล้วยปิ้งด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ พร้อมสูตรน้ำราดกะทิมะพร้าวอ่อน สูตรนี้หอมหวานมันอร่อยมากๆค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ มาดูวัตถุดิบส่วนผสมที่เราต้องใช้วันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือกล้วยน้ำว้าค่ะ เราจะเลือกหวีที่ห่ามๆเขียวปนเหลืองนะคะ ก็คือไม่ดิบจนเกินไปแล้วก็ไม่สุกจนเกินไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำกะทิ เนื้อมะพร้าวอ่อน ใบเตยมัด น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เนยจืด แล้วก็เกลือป่นค่ะ สำหรับอัตราส่วนต่างๆ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนกันก่อนเลยนะคะเทน้ำตาลมะพร้าวลงในกระทะสำหรับเคี่ยวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำกะทินะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีค่ะ ห้ามหยุดมือนะคะ ไม่เช่นนั้นน้ำตาลเขาจะไหม้ตรงก้นกระทะค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ใส่ใบเตยมัดลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือดเป็นฟองหยาบประมาณนี้ก็ลดเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำกะทิมีความข้นหนืดค่ะ เคี่ยวมาประมาณ 10 นาทีข้นหนืดประมาณนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเย็นตัวลงเขาจะมีความข้นหนืดกว่านี้ค่ะ เราก็จะใส่เนยจืดเพิ่มความหอมลงไปเลยนะคะ เคล็ดลับสำคัญที่ทำให้น้ำราดกะทิของเรามีความหอมอร่อยค่ะ พอเนยเริ่มละลายดีอันดับสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทีนี้ไม่ต้องเคี่ยวนานแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดือดประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ในระหว่างที่รอให้น้ำราดเย็นตัวลง แล้วก็ไปทำกล้วยปิ้งกันค่ะ กล้วยนำไปปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ กล้วยที่มีเนื้อห่ามๆประมาณนี้นะคะ เวลาปิ้งออกมาเขาจะมีความนุ่มหนึบ แล้วก็มีความหวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยค่ะ ปกติเขาจะปิ้งด้วยเตาถ่านกันนะคะ แต่วันนี้ถ้าใครทำทานเอง แล้วก็มีหม้อทอดไร้น้ำมันก็จะสะดวกเลยค่ะ อบออกมาอร่อยไม่แพ้กันค่ะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ ครั้งแรกเราจะอบด้วยไฟ 180 องศาประมาณ 15 นาทีก่อนนะคะ ครบ 15 นาทีเปิดออกมาแล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ เดี๋ยวครั้งที่2เราจะอบอีกครั้งด้วยไฟ 200 องศาประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ผิวกล้วยเขาจะมีเนื้อที่เต่งตึงแล้วก็สีสวยค่ะ ครบ 10 นาทีเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ จะได้สีที่สวยกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็สุกพอดีด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ เพราะว่ากำลังไฟของหม้อทอดแต่ละบ้านอาจจะไม่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะไหม้เกินไปนะคะ ต่อไปถ้าใครมีถุงพลาสติกใสให้นำมาตัดขอบตามคลิปค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ วางกล้วยไว้ตรงกลางแล้วหาภาชนะอะไรก็ได้มากดกล้วยให้แบนค่ะ ใช้ไม้รีดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือง่ายๆเลยก็ใช้มีดเล่มใหญ่ก็ได้ค่ะ กดทับลงไปให้แบนเลยนะคะ จากนั้นหั่นเป็นท่อนชิ้นละ4ท่อนกำลังดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเรียงใส่จานกันนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนที่เราทำไว้ค่ะ กล้วยปิ้งราดน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ กล้วยปิ้งมีความนุ่มหนึบพอดี ทานคู่กับน้ำราดกะทิมะพร้าวอ่อน ซึ่งมีความหวานมันหอมอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ